สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำถึงวิธีการพิมพ์ด้วยเสียงใน Microsoft Office 365 ซึ่งเป็นการประหยัดเวลาในการที่เรามานั่งพิมพ์ เพียงแค่เราอ่านออกเสียง เราก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความต่างๆได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ แต่นี่จะมาแนะนำในการพิมพ์ภาษาไทย เพื่อเป็นใช้ในการเป็นเอกสารการสอนสำหรับครูบาอาจารย์นะครับที่ใช้สอนหนังสือ หรือว่าบางทีนิสิตนักศึกษานักเรียนที่จะทำรายงาน ก็สามารถที่จะพิมพ์ด้วยเสียงได้ ถ้าเราขี้เกียจพิมพ์ เราก็อ่านแล้วให้ Microsoft Office นั้นได้พิมพ์ตามที่เราต้องการจะพิมพ์ อันดับแรกเราก็มาเปิดที่ Microsoft Office ก่อนนะครับเราก็มาเปิดในช่องว่างๆนะครับคือเราต้องการที่จะสร้างงานใหม่ แล้วก็เปิดในเทมเพลตที่ว่างนะมาเปิดนะมา Create กดตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูที่แถบด้านบนนะครับ มันจะมีคำว่านี่ครับจะมีเครื่องหมายไมโครโฟนอยู่ แล้วกดตรงนี้ครับแล้วมันจะปรากฏมาว่ากำลังฟังอยู่หมดละนะนี่เรายังเป็นแค่การพูด มันก็พิมพ์แล้วนี้เราจะมาพิมพ์ในเอกสารการสอนที่เราอยากจะพิมพ์หรือพิมพ์ในงานนะเพราะเรากดแล้วมันก็จะพิมพ์เรื่อยๆนะครับบทที่ 1 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยง ขอบข่ายเนื้อหา 1.1 บทนำ 1.2 แนวคิดเบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยงเราหยุดก่อนนะครับ คือถ้าเราอ่านมันก็จะพิมพ์ไปตามนี้ ถ้าเราจะทำการเคาะย่อหน้าตามที่เราต้องการ เราก็สามารถที่จะทำได้พิมพ์ใหม่นะครับบทที่ 1 เคาะนะครับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยง 1.1 บทนำ 1.2 แนวความคิดเบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยง 1.3 วัตถุประสงค์ของการบริหารความเสี่ยง 1.4 ความสำคัญและความจำเป็นในการต้องจัดทำแผนบริหารความเสี่ยง 1.5 บริหารความเสี่ยงบน 1.5 อันนี้เราพิมพ์ผิดนะครับเราอ่านผิดแล้วก็ลบนะครับ ลบข้อความที่เราอ่านไปนะครับแล้วเราก็กดใหม่นะครับ 1.5 บริหารความเสี่ยงประเภทของความเสี่ยง นี่เราอ่านเราไม่ได้นะครับ 1.5 บริหารความเสี่ยงประเภทของความเสี่ยง 1.6 แหล่งที่มาของความเสี่ยง 1.7 สรุป 1.1 บทนำ การจัดการความเสี่ยงเป็นกระบวนการต่อเนื่องไม่สามารถทำครั้งเดียวโดยเป็นหน้าที่ของการบริหารและบุคลากรขององค์กร เป็นเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอนอาจจะส่งผลกระทบต่อการ จะต้องมีการจัดการความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ ผู้นำองค์กรจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบสูงสุดโดยต้องทำความเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อธุรกิจที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาและอาจส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพการบริหารองค์กร นะครับ เมื่อเราเห็นว่าการที่เราได้ พูดลงไปนะครับเราอ่านอันนี้เราอ่านจากเอกสารนะที่เราอาจจะไปเจอมาจากอินเทอร์เน็ต หรือเจอมาจากที่เราไปอ่านหนังสือนะเราก็สามารถที่ จะพิมพ์ได้นะครับแต่ว่าที่เป็นตัวเลขนะครับ อาจจะต้องมาแก้ไขเนื่องจากว่าเขา เป็น 1.1 1.2 1.3 เราก็อาจจะต้องมาแก้ไขเรื่องของตัวเลขนะครับนี่คือ วิธีการแรกนะครับที่เราจะมา อ่านแล้วก็ให้ Microsoft นั้น พิมพ์ให้เรานะโดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์แค่เราอ่าน นะครับนี่ก็คือความสะดวกสบาย หรือว่า เราต้องการที่จะไปหาข้อมูล จากอินเทอร์เน็ตจากเว็บไซต์ต่างๆที่เขามีในคลิป YouTube นะครับเราก็สามารถที่จะไป เปิดคลิป YouTube แล้วก็ ใน YouTube ก็จะมีการ บันทึกเสียงได้นะครับอันนี้ก็ ยกตัวอย่างนะครับแต่คงยกสั้นเนื่องจากว่าไม่แน่ใจว่าจะผิดเรื่องลิขสิทธิ์เปล่านะครับหรือว่าเราไป ไป search มาเราสนใจเรื่องของงานวิจัยเนี่ย มจนี้ เราก็อยากจะที่จะ บันทึก เก็บไว้เป็นหลักฐานของเราว่าเราเคย ฟังเรื่องนี้ไว้เป็นเอกสารเราสามารถเอาไปทำเรื่องของรายงานได้แล้วก็มากดที่นี่ครับนะกดเล่นใน YouTube
นวัตกรรมคืออะไร เห็นไหม เราต้องมาทำนวัตกรรมเนี่ย
เราก็
คือเรามีซูเปอร์แมนแล้ว
มาเปิดที่นี่ครับนะแล้วก็เปิดใหม่อย่างเงี้ย
ว่ะ ที่เราจะมาช่วยมจรเราเนี่ย ที่ทุ่นแรงและทำน้อยได้ผลเยอะมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ย
นะครับ
เรามีตัวช่วยแล้วตอนนี้เราต้องมาทำนวัตกรรมตัวหนึ่งนวัตกรรมคืออะไรมีองค์ประกอบไง เห็นไหมถอดเลยนะถ่ายจากเท็กซ์ตำราคนเขียนนวัตกรรมทางวิศวะทางอะไรเยอะแยะมาหมดฮาร์วาร์ดออกซฟอร์ดเขียนหมด MIT Sac State ที่มหาลัยผมเรียนมาก็มีทั้งหมดซานฟรานเขียนมาเลย เราไปอ่านเอามาทำได้ไหมเป็นตำราแต่ต่อไปนี้เรามาตีความแปลความอย่างเราสกัดแก่นมาเลยแล้วผมทำตรงนี้เนี่ยผมสกัดแก่นเนี่ยตรงกับอธิการของท่านด้วย โดยไม่ได้นัดหมายด้วยหนึ่ง องค์ประกอบที่หนึ่งคือต้องมีความเป็น new คือใหม่ ต้องใหม่ ใหม่ไหม ไม่ใหม่แล้วมีคนเขาทำแล้ว มีคนเขาทำแล้วอย่างนี้ไม่เอาสอง better ดีกว่าเก่าไหม ว่าเดี๋ยวเราทำที่มจรเนี่ยไอเนี่ยที่เราทำกันเนี่ยมันดีกว่าเก่ายังไงอธิบายให้ได้นะหนึ่งสองสาม หรือดีกว่า
นะครับถ้าเราไป อัดจากคลิป YouTube นะครับบางครั้ง ข้อความก็อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับเช่นเนี่ย บางทีข้อความอาจจะผิดเพี้ยนแต่ว่าถ้าเราไป เปิดใน YouTube ที่เสียงชัด นะครับอย่างเช่น เราไปเปิดที่ ในคลิปอื่นนะ คลิปอื่นที่มีการบรรยายชัดนะการพิมพ์มันก็จะ ค่อนข้างจะถูกต้อง นะครับเราต้องดูว่าบางทีเราก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะไป หา คลิปหรือว่าในสิ่งที่มีการบรรยายที่ชัดๆนะครับสมมติว่าตัวนี้นะครับอันนี้จะชัด
ที่เราจะทุ่มเทลงไปครับ
นะครับ
หลังจากนั้นแล้วก็หยิบนั้นมาวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์และประเมินความเสี่ยง โอกาสเกิดสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เกิดแล้วเลวร้ายแค่ไหนครับ เกิดแล้วจะกระทบกับอะไรบ้างครับ เกิดแล้วมีทางแก้ไขแนวทางไหนบ้างครับ วิเคราะห์และประเมินความเสี่ยงในเรื่องที่เราหยิบขึ้นมาครับ หลังจากนั้นแล้วก็วางแผนและกำหนดแนวทาง บริหารความเสี่ยง ใน
นะครับ ถ้าเป็นคลิปที่ชัดๆเนี่ย เห็นได้ว่านี้นะ ค่อนข้างจะชัดเนื่องจากว่าคลิปโอชัด การพิมพ์ก็ออกมาค่อนข้างชัดเจน ครับ อันนี้ครับเป็นการจากนั้นเราก็สามารถที่ทำการ บันทึก งานที่เรา save ได้ เราพิมพ์ได้ตามปกติครับเรา save ไว้ตรงไหนก็ได้ครับนะครับ อันนี้ก็อาจจะว่าทดสอบนะครับ ทดสอบบันทึกเสียง ทดสอบ นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะไปเปิดได้นะครับว่าสิ่งที่เราได้พิมพ์ไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับ อันนี้ทดสอบนะครับ นะครับ ปิดก่อนเมื่อว่าเราปิดแล้วนะครับ แล้วก็มาเปิดที่ทดสอบนะครับ ครับ สิ่งที่เราได้ พูดไว้เมื่อสักครู่นี้ที่เราบันทึกไว้ก็จะมานี่ครับ ครับ อันนี้คือการพิมพ์ด้วยการบันทึกเสียงนะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็ขอว่าไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ